เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ของอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะทำให้มีน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะคะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเทพารักษ์ทำให้มีน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนและทางเข้าบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านน้ำโตนตำบลบึงปรืออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาจากการลงพื้นที่พบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่เทือกเขาพังเหยซึ่งเป็นเทือกเขาที่ยาวหลายกิโลเมตรและแบ่งระหว่างภาคอีสานและภาคกลางมีฝนตกหนักทั้งคืนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงบนถนนทางหลวงชนบทสาย
ไหลไปไหนพี่
ห้าศูนย์ศูนย์สี่ เทพารักษ์เทพสถิตและมวลน้ำได้ไหลลงเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนทำให้ประชาชนติดอยู่ด้านในไม่สามารถออกมาได้และมวลน้ำดังกล่าวยังได้ไหลลงน้ำโตนที่เป็นน้ำตกไหลแรงและเชี่ยวทำให้น้ำขังตรงต่อสะพานเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการช่วยเหลือประชาชนเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทต้องนำกรวยยางมาวางเพื่อเป็นสัญญาณให้รถขับช้าลงเนื่องจากหวั่นว่าคอสะพานจะชำรุดคาดการณ์ว่าหากไม่มีฝนตกลงมาภายในหนึ่งวันสถานการณ์น้ำจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ